สวัสดีครับเด็ก
<laughs> ตกใจหมด
ๆ โอ้นี่เด็กป.1
ป.1ค่ะ
สู้ๆนะลูกนะ มีเวลาแค่วันละ1 ชั่วโมงต้องรีบเขียนให้ได้ รีบอ่านให้ออกนะลูกนะ สู้ๆนะ สู้ไม่สู้ เก่งมากต้องสู้เรามีเวลาแค่1 ชั่วโมงต่อ1 วันนะลูกนะ อ้าวครูเต้ช่วยเต็มที่แล้ว เขียนให้สวยด้วยนะลูก เขียนตามรอยประ เสร็จแล้วก็จำจากรอยประแล้วมาเขียนเอง
ผมไม่ต้องเขียนตามรอย
ไหนดูสิไอ้ยาคนนี้เขียนหนังสือสวยจัง
นี่เห็นไหม
ดูคนนี้ก่อน
เห็นไหมใคร
คนนี้ก็เขียนสวยขึ้นแล้วอเนกก็โอ้ยยาอเนกไม่ธรรมดาสวยขึ้นแล้ว นะดูคนนี้ดิโอ้ โอ้ขอดูหน่อย คนนี้ขอดูหน่อย คนนี้ก็สวยขึ้นทุกวันนะ
เก้า
นี่ดู
ผมไม่
นะ
ครับ
ต้องเขียนตามรอยปะแล้ว
ยาพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นโอ้กอไก่ถึงงอนฮูกเลย
มีหน้านี้ด้วย
นี่แสดงว่าเริ่มเก่งเก่งทั้งนั้นเลย
หน้านี้มี
สู้ๆนะ
ใครที่ยังเขียนตามรอยประอยู่ก็เก่งนะลูกนะเร็วเขียนเข้าเร็ว
คนที่เขียนตามรอยประก็พัฒนาไวๆนะลูกนะอเนกเริ่มสวยขึ้นแล้วเห็นไหมเนี่ยอเนกมาไม่ถึงเดือนที เนอะนี่หลายคนเก่งขึ้นนี่น้องอเนกพบพรก็เก่งขึ้นนะลูกนะสู้ๆนะเรามีเวลาไม่มากต่อวันน่ะ
แต่ว่า
8 โมงถึง9 โมงลูกต้องมา เขียนทุกวันนะลูกนะจะได้อ่านออกต่อไปนะ
นี่
ต่อไปก็สะสมสระนะ
บอกอ่านออกก็ถึงให้เล่นหุ่นเลย
เดี๋ยวใครอ่านออกเดี๋ยวครูเต้พาไปเล่นหุ่นเลยนะอ่านหนังสือออกด้วยนะ